สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามซานซิโร่นะครับในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับพบกับ arsenal และก็เป็น arsenal นะครับที่พ่ายแพ้กับอินเตอร์มิลานไป0-1นะครับประตูเดียวเท่านั้นนะครับในช่วงท้ายของครึ่งแรกก็เป็นประตูชัยของอินเตอร์ไป วันนี้ทั้งคู่ผมว่าเล่นไม่เสี่ยงเลย โดยเฉพาะอินเตอร์เองผมว่าพอพวกเขาได้ประตูนำไปในช่วงของครึ่งหลังอะเรียกว่าซื้อเกมรับทันที ส่วนรูปแบบเกมวันนี้อินเตอร์มาเป็น 3-5-2 ตามกราฟิกก็จริงนะครับ แต่ว่าพอเล่นจริงๆวิงแบ็กทั้ง 2 ฝั่งทั้งดัมฟี่แล้วก็ตัวของมาเดโอดาเมียนเนี่ยผมว่า 2 คนนี้ช่วย อินเตอร์ได้เยอะมากในเรื่องของการปิดเกมทางด้านข้างของ arsenal วันนี้เราจะเห็นว่า arsenal ก็เหมือนกับเกมที่พบกับ นิวคาสเซิล เกมเหมือนกันเลย ไม่แตกต่างเลยวันนี้ผมการคาดหวังของผมคืออะไรรู้ไหมครับ คือผมอยากเห็นสไตล์การเล่นของ arsenal เปลี่ยนไป ผมแค่ไม่เข้าใจอาร์เตต้าอย่างหนึ่งนั่นก็คือในวันที่พบกับนิวคาสเซิล รู้แล้วนะครับว่ามันเล่นไม่ได้ มันเล่นโดยที่ตรงกลางสนามไม่มีมิดฟิลด์ที่จะเก็บบอลหรือแม้กระทั่งทำเกมให้กับ arsenal ได้ ไม่เสี่ยงครับอาร์เตต้าไม่เลือกที่จะเสี่ยงใช้ทอสซาเหมือนเดิม ทอสซาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมบอกเลยว่าทอสซาเองเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเขามาอยู่ในตรงเนี้ยมาอยู่ในตำแหน่งตรงกลางสนามเนี่ยหรือแม้กระทั่งเล่นเป็นวันนี้ขึ้นมาเป็น 4-4-2 เล่นเหมือนข้างหน้าก็จริงแต่ผมรู้สึกว่าเขาก็รู้ถึงปัญหาเหมือนกัน ในช่วงท้ายของครึ่งเราจะเห็นว่าตัวของทอสซาเองก็ถอยตัวเองลงมาต่ำมากเหมือนกัน ถอยลงมาต่ำนะเพื่อที่จะลงมาช่วยตรงกลางเพราะตรงกลางเนี่ยไม่มีคนที่จะพาบอลขึ้นไป วันนี้ข่าวร้ายของ arsenal อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือตัวของเดคแลน ไรซ์ที่เจ็บไปก่อนที่จะมาเยือนเกมนี้ เขาไม่ได้บินมาร่วมทีมด้วยซ้ำไปนะครับก็มีอาการบาดเจ็บไปสำหรับตัวของเดคแลน ไรซ์คนที่ลงมาทำหน้าที่แทนก็เป็นเมริโน่ลงมาจับคู่กับปาเต ก็ใช้ปาเตจับคู่กับเมริโน่ตรงกลางแล้วมันยิ่งทำให้ตรงกลางของ arsenal ช้าลงไปอีก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ arsenal และตรงข้างหน้า2คนนะครับไคฮาเวสกับตัวของทอสซาก็รอบอลแต่ผมถามว่ารอบอลแบบนั้นบอลจะมาจากฝั่งไหนก็มาจากด้านข้าง พอมาจากด้านข้างก็เหมือนเกมกับนิวคาสเซิลครับถูก double team ซาก้าไม่ต้องพูดถึงครับได้บอลก็ถูกขวางอยู่1คนบ้าง2คนบ้างเขาไม่เคยได้ดวลเดี่ยวเลยครับ เหมือนกันมาร์ติเนลลี่ก็เหมือนกันนะครับฝั่งของมาร์ติเนลลี่ก็ไม่ต่างกันถูกประกบหรือ double team เข้าตลอด นั่นคือความเหนียวแน่นของอินเตอร์ในวันนี้แล้วมันส่งผลให้ arsenal เล่นเกมเร็วไม่ได้การเล่นเกมเร็วของ arsenal ทำไมถึงเล่นไม่ได้คนที่จะจ่ายบอลแบบ killer pass ให้วิ่งทะลุช่องอะไรไปก็ไม่มีเหมือนกัน การออกบอลคมๆจากตรงกลางก็ไม่มี ข้างหน้าก็ไม่สามารถที่จะถอยตัวเองลงมาแล้วทำเกมให้กับอาร์เซนอลได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไคฮาวเวสหรือกับทอซาก็ไม่ใช่นักเตะที่เอาบอลไว้กับตัวแล้วจะเลี้ยงแหวกแหวกแหวกเข้าไปแล้วดึงผู้เล่นเข้าหาตัวเองเปิดช่องให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ใช่สไตล์แบบนั้นเหมือนกัน อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของทอซาก็ต้องยอมรับว่าตัวเขาเป็นปีกมาก่อน การเป็นปีก ผมว่ามุมทางด้านของการระวังหลังอ่ะมันไม่เหมือนกับมิดฟิลด์เนี่ยพอได้รับบอลตรงกลางสนามเขาจะรู้ว่ามันจะมีคนอยู่ข้างหลังเขาดังนั้นเขาจะต้องระวังตัวก่อน การพลิกบอลมันต่างกันอยู่แล้วครับปีกเนี่ยคือข้างหลังเนี่ย มันเป็นหลังสนามไปแล้วมันเป็นเส้นสุดเส้นแล้วมันผมว่าเขาไม่ต้องระวังหลังมุมมองเขาคือมุมมองไปข้างหน้า ดังนั้นเขาจะดวลเดี่ยวมากกว่า ถ้าเป็นมิดฟิลด์เนี่ยเขาจะต้องเอาตัวรอดก่อนเพราะรู้ว่าจะต้องมีคนเข้าหาเขาแน่นอนสิ่งหนึ่งเขาก็ต้องระวังก่อน เราเห็นหลายครั้งเหมือนกันนะครับไอ้จังหวะที่ทอสซาได้บอลตรงกลางสนามอ่ะหนึ่งก็คือเหยียบบอลไว้นะครับแล้วก็หาเพื่อนใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่พอไม่ขยับอ่ะนักเตะของอินเตอร์เขาก็ยืนรอแล้วคุมโซนไว้เท่านั้นเองครับ เพราะว่ามันได้มีการที่เก็บบอลไว้แล้วก็พยายามจะกระชากบอลไปหรือพยายามที่จะเลี้ยงกินผู้เล่นเข้าไปทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้มันไม่เหมือนกับการที่เล่นเป็นปีกนะ คือมาเล่นตรงกลางแล้วอาศัยความสามารถเฉพาะตัวผมรู้สึกว่าพื้นที่ตรงกลางมันก็ ต้องให้โอกาสกับคนที่เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางเขาจะรู้เหลี่ยมบอลดี นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งแรกก็หลังจากที่โดนประมาณช่วง10นาทีแรกเราจะเห็นว่าอินเตอร์เร่งเครื่องเหมือนกันดัมฟี่ได้ยิงชนคานสนั่นไปครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพออาร์เซนอลเริ่มตั้งเกมได้เริ่มเข้าสู่เกมได้เริ่มเล่นจังหวะของตัวเองได้เกมก็เริ่มสูสีมาแต่ว่าก็ไม่สามารถเจาะได้เกมของอาร์เซนอลมีแค่เกมด้านข้างเท่านั้นนะครับในการที่จะ cross บอลเข้าไปข้างใน cross บอลก็ไม่ได้สุดเส้นด้วยซ้ำเพราะไปไม่ได้ และคนเติมขึ้นมาก็เติมไม่ทัน มาร์ติเนลลี่เนี่ยพอเขาได้บอลเนี่ยโดนคุม2แล้วคนที่จะขึ้นมาเติมอย่างทิมเบอร์เนี่ยกว่าที่เขาจะขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ให้ไม่ได้ก็ต้อง cross บอลเข้าไป cross บอลจากไกลๆนั่นแหละครับเข้าไปได้บ้างไม่ได้บ้างโดนเหลี่ยมออกหลังไปรอลูกเตะมุมได้ลุ้นบ้างไม่ได้ลุ้นบ้างนะครับในช่วงของครึ่งแรก เกมกำลังจะจบลงที่ 0-0 แล้วเดี๋ยวเราไปรอแก้เกมกันปรากฏว่าช่วงท้ายจริงๆ อาร์เซนอลเสียลูกฟรีคิกนะครับแล้วก็ปั่นเข้ามาปรากฏว่าบอลไปโดนแขนมาริโน่ ชูมือขึ้นมาซะอย่างนั้น นะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นผมว่ามันยกขึ้นมาโดยที่มันเป็นอัตโนมัติอะนึกออกไหมครับคือจังหวะกระโดดบล็อกแล้วก็ยกขึ้นมาก็เรียบร้อยครับก็เรียบร้อยไปนะท่าทางมันไม่เป็นธรรมชาติขนาดนั้นนะผมว่าแต่ว่ามันเป็นจังหวะออโต้แหละ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็เป็นจุดโทษไปแล้วก็เรียบร้อยครับอินเตอร์ก็ซัดเข้าไปนำอยู่1-0สิ่งหนึ่งก็คือเริ่มจากครึ่งหลังมาก็เปลี่ยนเอาเมริโนออกไปแล้วก็ส่งตัวของ กาเบรียลเจซุสลงมา พอผมเห็นเจซุสลงมาก็เล่นตรงไหนก่อนนะครับในใจผมคิดก่อนนะว่าเล่นตรงไหนก่อน ปรากฏว่าเจซุสก็ไปเล่นหน้าครับแล้วก็ถอยตัวของไคฮาวเวสเนี่ยลงมาคือเล่นเหมือนกับเกมที่เจซุสได้เล่นนะครับแล้วก็อาศัยเอาจังหวะการเล่นโดยที่ให้ตัวของไคฮาวเวสเนี่ยสอดขึ้นไป ก็เหมือนเดิมครับปัญหาก็เหมือนเดิมก็คือไม่มีคนจ่ายบอลตรงกลางสนามนั่นเองเกมออกไปด้านข้างก็ถูกอินเตอร์ที่ในช่วงของครึ่งหลังเขาซื้อเกมรับเหมือนกัน ก็ต้องชมเหมือนกันนะครับว่าตัวของอินซากิเองผมว่าเขาเข้าใจดีว่าเดี๋ยว arsenal ก็คงจะต้องโถมเกมเพื่อต้องเอาประตูคืนดังนั้นพวกเขาก็ซื้อเกมรับดีกว่า นะก็เล่นกันไปแบบนี้ครับโดยที่ arsenal ก็พยายามทำเกมแล้วนะมีจังหวะได้ยิงจากตัวของไคฮาวเวสไปจังๆครั้งหนึ่งจากจังหวะ cross มาไกลๆของ กาเบรียลเจซุสเปิดฉลับกองหลังของอินเตอร์นะครับแล้วก็หลุดมาถึงตัวของไคฮาวเวสยิงด้วยซ้ายเต็มๆนะบิสเซกนะครับขออภัยบิสเซกมาจากไหนไม่รู้ กระโดดเข้ามาขวางจังหวะที่ไคฮาวเวสยิงอ่ะผมก็มองว่าโอ้โหมันเป๊ะมากนะครับการกระโดดขวางแล้วก็ยิงไปโดนอัดเต็มๆนะนั่นผมว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่จะของ arsenal อีกครั้งหนึ่งก็เป็นจังหวะลูกเตะมุมที่กาเบรียลได้หม่งนะครับแล้วไปติดตัวของดัมฟี่ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของ arsenal ในเกมนี้แหละนอกจากนั้นคือเกมมันไม่ได้จริงๆมันอึดอัดมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงจริงๆมันคือช่วงท้ายเกมนี่แหละครับ พอหลังจากที่ผ่านไปถึงประมาณช่วงนาทีที่80เล่นแบบนี้อยู่80นาที ปรากฏว่าตัวของอาร์เตต้าก็เปลี่ยนเอาตัวของวาเนลลี่กับตัวของซินเชนโกลงมาเหมือนกับเกมในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลเลยพอ2คนนี้ลงมา ผมนั่งมองดูวาเนลลี่เลยว่าจะเล่นยังไงปรากฏว่าจังหวะแรกที่วาเนลลี่ได้บอลครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำนั่นก็คือการเอาตัวรอดตรงกลางสนาม จะไม่ได้เล่นคืนสั้นๆแล้วเขาเก็บบอลไว้กับตัวครับแล้วก็พลิกหนีนักเตะของอินเตอร์ไปคนหนึ่ง ผมถามว่าไอ้จังหวะแบบนี้ของ arsenal ในช่วงตั้งแต่ต้นเกมจนถึงนาทีที่80ผมไม่เห็นตรงกลางสนามของ arsenal ทำแบบที่วาเนลลี่ลงมา มันคำถามมันก็เกิดในหัวมากมายเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสเขาแล้วคืออย่างน้อยอ่ะการที่เขาพลิกแบบนี้ มันทำให้นักเตะอินเตอร์ครับจะต้องบีบเข้าหาเขา หรือแม้กระทั่งช่วงท้ายๆนะครับเปลี่ยนเอาลูกพี่โอเดการ์ดมาก็ยินดีด้วยนะครับผมว่าเห็นลูกพี่โอเดการ์ดลงมาแล้วก็อุ่นใจอย่างหนึ่งว่าเขาได้ลงสนามแล้วนะครับแล้วก็เสียเลือดของไคฮาวเวสไปจากจังหวะหัวแตกนะครับในช่วงท้ายเกมแต่อีกจังหวะหนึ่งของวานเนลลี่ครับที่อยู่ตรงกลางสนามเราเห็นแล้วนะครับว่าเขาดึงจังหวะแล้วก็พลิกตัวเข้าไปเล่น แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเต็มๆแต่ว่าบอลมันข้ามคานไป จังหวะแบบนี้แหละครับที่ผมว่าต้องการจากมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลแต่มันไม่มี พอไม่มีผมถึงพูดว่าถ้าเขาลงมาก่อนทอสซา และได้จังหวะแบบนี้ในเกมสัก70หรือ80นาทีเหมือนกับที่ทอสซาได้อะผมว่าอาร์เซนอลอาจจะมีความหวือหวาตรงกลางแล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งที่เขาไปยืนอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษอะแล้วก็รับบอลมาด้วยซ้ายแล้วก็กระชากลากหนีมา 2-3 จังหวะนี้เราจะเห็นว่า1คือการเอาตัวรอดของมิดฟิลด์ของวาเนลี่ แล้วมันสามารถดึงผู้เล่นของอินเตอร์ตามเข้ามาได้ ถามว่าตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงนาทีที่80เห็นอะไรแบบนี้ไหมไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นเลย แล้วพอลงมาอีกคนหนึ่งที่ลงมาแล้วผมรู้สึกว่าก็ทำให้เกมดูดีขึ้นนั่นก็คือตัวของซินเชนโกมีปัญหาในเรื่องของการออกบอลนั่นแหละ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ลงมาเร็วกว่านี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าช่วงผมว่าช่วงแต่ครึ่งหลังมาที่อินเตอร์เปลี่ยนผู้เล่นทีเดียว3คนน่ะคือเหมือนเขาซื้อเกมรับเหมือนกันแล้วเล่นตั้งรับเหนียวแน่นเข้าใส่อาร์เซนอลผมว่ามันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับคือถึงแม้จะโดนโต้กลับมาแล้วเสียประตูที่2ไปอ่ะก็แพ้อยู่ดี แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าทำไมถึงเสี่ยงนาทีที่80มัน คือ10นาทีอ่ะ10นาที มันจะได้อะไรจาก10นาทีบ้างผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันคือเวลามันน้อยเกินไปในการที่จะเปลี่ยนเกมหรือจะสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบเกมของอาร์เซนอลไป ซาก้าเราเห็นแล้ววันนี้เขาไม่เต็มร้อยอยู่แล้วมีจังหวะลั่นๆไปเหมือนกันเราเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่าจังหวะที่ตัวของโอเดการ์ดลงมาไอการขยับตัวแม้กระทั่งเคลื่อนไหวเราจะเห็นเลยนะว่า ความสดแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าเล่นยาวนานนะผมว่าเขาเป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วคือตัวของซาก้าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือเขาลากยาวมาอยู่แล้วลงทุกนัด backup ไม่มีหรอกครับลงทุกนัดนี่แหละวันนี้ก็เล่นไปจนจบอ่ะ คือแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีเกมหนักกับเชลซีอีกผมว่ามันปัญหามันก็จะพัวพันไปอีกอะในเรื่องของความสดของนักเตะด้วยมาติเนลลี่เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ผมว่าก็ลากยาวเหมือนกันนะหลายเกมแล้วเหมือนกันในลักษณะนี้ดังนั้นโอ้โหมันก็พูดยากเหมือนกันสำหรับตัวของ arsenal นั่นแหละครับช่วงท้ายเกมผมเห็นถึงความหวือหวาของ arsenal ตั้งแต่ตัวของซินเชนโกกับตัวของวานเนลลี่ลงมาและได้มีโอกาสยิงจังหวะนั้นด้วยก็น่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายสำหรับ arsenal ก็จบเกมไปนะครับ arsenal ก็พ่ายแพ้กับอินเตอร์ไป0-1ก็กลับมาพูดถึงเรื่องเดิมนั่นก็คือตรงกลางสนามของ arsenal นั่นแหละครับเหมือนผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการขาดหายไปของโอเดการ์ดวันนี้วานเนลลี่ลงมาก็ทำได้ดีใน10นาทีที่เขาลงมานะไอจังหวะการพลิกเกมเก็บบอลไว้กับตัวเขาไม่ได้เสียบอลนะครับในตรงกลางสนาม มันมีนักเตะอินเตอร์วิ่งตามเข้ามานั่นแหละผมว่าไอ้จังหวะที่นักเตะอินเตอร์พยายามจะวิ่งเข้ามาเพื่อบีบเพื่อ press เขาอะแล้วเขาเอาตัวรอดได้พื้นที่ทางด้านข้างของอาร์เซนอลมันจะเปิดออก แต่กลับกันนะครับก่อนที่วาเนลลี่จะลงมาเราจะเห็นว่าตรงกลางสนามไม่มีการทำอะไรแบบนี้พื้นที่ทางด้านข้างก็ปกติเลยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงกลางไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้ามาบีบใครเลยครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะสร้างความกดดันให้กับอินเตอร์ พอออกไปทางด้านข้างก็จบครับเพราะว่าถูก double team 2 คน คนเติมขึ้นไปก็เติมช้าเติมช้ามันก็ไม่มีช่องให้จ่ายเหมือนกันพอช่องให้จ่ายไม่มีก็เติมขึ้นไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรจะดึงผู้เล่นไปก็ดึงได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นจะบางจังหวะเท่านั้นเอง พอจะ cross บอลเข้าไปก็ไม่มีใครอีก เล่นยากไปหมดสำหรับ arsenal คือผมว่าทุกจังหวะมันช้าเกินไป เล่นเร็วไม่ได้ครับแล้วก็นักเตะก็ถูกบีบเกมเอาไว้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงกลางสนามนั่นแหละครับ แต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเราได้เห็นโอเดกาดและแต่ก็สิ่งสำคัญนะพอเห็นโอเดกาดผมก็นึกถึงวาเนลลี่เหมือนกันเมื่อลูกพี่กลับมาแล้ววาเนลลี่จะได้โอกาสยังไงต่อจากนี้ไปทั้งที่ผมว่าไอ้ช่วงที่เขาเจ็บอะ ช่วงที่วาเนลลี่หายไปอะตัวของอาร์เตต้าก็ไม่ได้เลือกใช้วาเนลลี่อยู่ดียังคงฝืนใช้ผมพูดเลยนะว่าฝืนใช้ทอสซาตรงนั้นต่อไป อย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้มีอะไรกับทอสซาแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นปีกครับการที่เอาเขามาเล่นตรงกลางอ่ะคือผมว่าเขาก็พยายามเอาตัวลงมาต่ำแล้วนะ เพื่อที่จะมาลงเชื่อมกับเกมแต่เขาก็คือปีกพอลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางอ่ะ คือมันไม่ถนัดอ่ะผมพูดเลยว่าไม่ถนัด ไม่ถนัดจริงๆคือจะออกบอลก็ยากนะครับจะเก็บบอลไว้แล้วจะเลี้ยงฝาไปมันก็ไม่เหมือนกับเล่นเป็นปีกเหมือนกันที่ลากลากไปแล้วก็โยกตัดเข้าในมันมีอยู่ไม่กี่จังหวะในการเล่นเป็นปีกในการจังหวะของเหลี่ยมของปีกกับเหลี่ยมของมิดฟิลด์มันคนละเหลี่ยมกัน ผมถึงพูดถึงเรื่องของวาเนลลี่ที่ลงมานั่นแหละครับการพลิกบอลของเขา 2-3 จังหวะมันเราเห็นเลยชัดเลยว่าการมีมิดฟิลด์จริงๆตรงกลางสนามมันช่วยในเรื่องของเกมได้ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นการดึงบอลแล้วก็กดด้วยซ้ายจังหวะของวาเนลลี่ผมอยากให้เข้าไปจริงๆนะคือถ้าเข้าไปมันยังพอเรียกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับมันเรียกสติของอาร์เตต้าบ้างหรืออะไรก็ตาม แต่นั่นแหละครับพอมันไม่เกิดขึ้นแล้วลูกพี่ก็กลับมาแล้วด้วยนะครับโอกาสกลับมาแล้วโอกาสของวาเนลลี่ผมว่าเองก็คงน้อยลงไปอีกต่อจากนี้นะ ก็ว่ากันต่อไปแล้วกันวันนี้ถึงแม้จะแพ้ไปนะก็ ผมว่าเล่นไป4เกมมี7คะแนน ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปมันก็ไม่ได้ส่งผลโอ้โหร้ายแรงจนกระทั่งตกรอบอะไรไปหรอกครับแต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาของ arsenal ต่อไปเหมือนกัน เกมต่อไปเจอกับเชลซีก็ไม่ได้ง่ายนะครับเดแคลน ไรซ์ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าในวันที่จะพบกับเชลซีเขาจะเต็มร้อยไหมและก็อาการหัวแตกของ ลูกพี่ไคฮาวเวิร์สของเราด้วยนะครับว่าจะมีอาการมากน้อยแค่ไหนนักเตะตัวหลักๆของ arsenal ผมว่าต้องพร้อมจริงๆนะเพราะว่านักเตะสำรอง ลงมาแล้วมันไม่ได้สร้างความแตกต่างขนาดนั้นสำหรับ arsenal ณปัจจุบันนี้ปัญหาก็ต้องแก้ต่อไปอีกนะครับมากมายเหลือเกินนะครับในเรื่องรูปแบบการเล่นของ arsenal เองหรือแม้กระทั่งลูกเตะมุมที่ คือต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยผมว่า หลายๆทีมศึกษาเกมของ arsenal มาอย่างดีนะเขาไม่ปล่อยให้ arsenal ไปเล่นง่ายๆเหมือนเดิมและ เขาเริ่มแก้ได้แล้วผมว่า role model คือเซาท์แฮมป์ตันจริงนะไอเกมนั้นอ่ะเซาท์แฮมป์ตันอ่ะ ได้อาร์เซนอลได้เตะมุมไป13ครั้งและไม่ได้ประตูเลย มันเกิดจากอะไรนั่นแหละครับมันเลยเป็นผมว่าหลังจากนั้นอาร์เซนอลเหมือนถูกแก้เรื่องลูกเตะมุมเหมือนกัน และ การพัฒนามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือมันไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราไปเล่นรูปแบบใหม่กันไปซ้อมมันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นเหมือนกันก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับอาวุธใหม่ๆหรือสไตล์ใหม่ๆของ arsenal ผมว่าควรจะมีได้แล้วนะการที่นักเตะที่มีการบาดเจ็บไปโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอีกผมว่าก็มี เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันนะในวันที่ arsenal จะเล่นกับเชลซีเดี๋ยวก็คงมีอัปเดตกันเข้ามาแล้วกันนะครับติดตามกันได้แล้วกันส่วนวันนี้ก็และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของคู่นี้ที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ